สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและ FC วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง วันนี้ ผมมีคลิป การเปิดมินิคอนเสิร์ตของน้องอุ๋งอิ๋งที่บ้านหนองคู ในวงดนตรี มินิคอนเสิร์ต หนองคูแบนด์นะครับ จะมีความสนุกความม่วน แค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ผมตัดคลิปบางส่วนมาให้ ท่านผู้ชมได้ชม ถ้ายังไงขอฝาก ให้ติดตามช่องชินตะวันซาวด์ด้วยนะครับ ถ้าใครรักน้องอิงเพชรบ้านแพงก็ติดตามช่องผมได้นะครับ ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เชิญไปชมคลิป ได้เลยครับ
แสงตะเวนจ้านอนยืนกันน้ำตาโลกเงา รักเมื่อไม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเขาแล้ว อายความเข้ามายืนในท่าถ่ายรูปบานแวว น้องลอยเบิดใจ ยานบ่เหลือแนวเหมือนอายนั้นมา หาเต็มบอกลา กัน พักอะไรได้จากหางเครื่องหยาดเป็นลม ย้อนมาซอยกันค่ะ สวัสดี FC ทุกคนด้วยนะคะผมเราก็ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะเด้อ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามอยู่งามงามวันนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงในว่า สาวคงเจียมวันนี้คนรักลา ยืนเพิ่มหาบทเพลงลา ลอย นี่มันจ่อยบ่สมรอคอยหา คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยให้ว่าสิหาแต่ภาพเขียนสีบ่ลมหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเด้อ ยืนไว้ท่าวิวหิมพาแสงขึ้นเห็นเด่นเห็นแวบปวดดาวมันเจ้ามันใจและดอกไว้มีไงคงแทนแทนว่าแฟนบ้านกันลังลาคนมาทาน้ำตาอย่าลังถ้าว่าเป็นลมผสมน้องหาแพ้ ตาวันแดงหัวเราวันใหม่ หาเต็มสดใส มองไหน งามตา มี คนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักพายถ่ายรูปบ่เป็นหา ใจบ่มันแน่นคือสีแต้มหาเห็นไหมบักหนาง่ายแท้นอใจชาย หมดความหมายคือหมอกถึกแสงว่ามาอ่อนแหงมันลาลอยทางใจ ภาพเขียนสี3,000 ปีบ่เลือนหายแต่ใจของบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปความผิวคงจนลาวไทยน้ำตาไหลความยาวนาน เจ้าแม่เจ้า ลมหนาวตำหัวใจตึง ลมหนาวตำหัวใจตึงลานความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่เป็นผู้อื่นกว่าเจ้าเจ้าหนาวหอดลืมเสียงมีคนกอดกันละให้โลกมันหูเย็นเพียงอูโซพีวันช้ำชายใจดำฉันงำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลาย เด้อ เต้นแห้งๆเนี่ยหางเครื่องนะเดี๋ยวก็รับเด้ นะคะเด้อวันสีใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณแม่นางด้วยนะคะลำลำให้ด้วยนะคะเด้อ คนซาเบิดบานเมื่ออายมันกับน้องปีกาย สินสอดวาดไว้ทอง2 บาทค่าดองครึ่งแสน รอนัดวันแต่งชาวบ้านคือต่อรอวันผูกแขนจะหลายปีกว่าแล้วเด้อแฟนยังหาวันแต่งงานบ่พอ อายเปลี่ยนที่ท่าหรือว่าเงินบ่ทัน งานแต่งเป็นมันใจน้องวันเมื่อเปลี่ยนพอสอ ขอหน้าผู้ใด ก็ทำไทยได้วันแล้วบอก คือหาคำตอบบ่พอได้แต่รออายมาร่วมทาง เพื่อน นที่รักเขาแต่งไปแล้วหลายคู่ อยากให้อายหู ว่าน้องว่าสู้ใจ จัง หากยังบ่พร้อมใจบ่มักจะมันเฮ็ดหยัง น้องคือใครห่างห่าง บ่สมหวังสำยังใครนา คนซาเบิดบานเมื่ออายมันบ่มีมือแต่ง หาหนาวเข้าแลงหามือแต่งบ่ได้ เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบ่กล้าให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์น้องถูกหลายคนตราหน้าให้ฉายา ว่าไม้ คา ดอง ขอบคุณ FC ทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับมาไลฟ์ออนไลน์กันละกันนะคะเด้อขอให้พ่อแม่ FC ทุกคนลำลำรวยๆสุขุสุขคนนะคะเนาะเจอกันวันที่ 23 นะคะ 23 กันยาเปิดวงนะคะ
CONY252930 ครับ
เพื่อนมันที่รักเขาแต่งไปแล้วหลายคู่ อยากให้อายหู ว่าน้องว่าสู้ใจ จัง หากยังบ่พร้อมใจบ่มักจะมันเฮ็ดหยัง น้องคือใครห่างห่าง บ่สมหวังสำยังคายนา คนซาเบิดบานว่าน้องมันบ่มีมือ แต่ง หาหนาวเข้าแลงหามือแต่งบ่ได้เลยนะ ว่าที่เจ้าบ่าวบ่กล้าให้ข่าวเรื่องงานวิวาห์น้องถูกหลายคนตราหน้าให้ฉายา ว่าไม้ คา ดอง หัวหน้าตาหางเครื่อง
ผู้ชายคนแรกอุ๋งอิงเพลง
ผู้ชายคนแรกค่ะพี่ไทยเดี๋ยวผลงานเพลงผู้ชายคนแรกนะคะ
แม่นางโอนมาให้แล้ว
ขอบคุณสำหรับมาลัยออนไลน์เด้อจ้า
ผลงานเพลงค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะเพลงเตยล่าเฮาผู้ชายคนแรกครับ
เดี๋ยวตกแม่งเลย เดี๋ยวจะได้เป็น แล้วเลย
ขอบคุณสติ๊กเกอร์จากคุณป้าแมนแอมครับขอบคุณคร ครับผมขอบคุณครับแม่นางผลงานเพลงนี้มอบให้แม่นางนะครับผลงานเพลงแรกครับผม ขอบคุณสำหรับมาลัยออนไลน์ที่มอบให้กับหางเครื่องและน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
อายคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่ หากบ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจังใด อายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เหงาในหัวใจ เมื่อยามห่างไกลหัวใจยังคงหำหนึ่ง ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งก็เหงาเศร้าซึมพอคิดถึงอาย ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาห้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืม ต้องห่างกันไกลมาทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนะ นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก ขอบพระคุณมาลัย500นะคะเด้อ สวยงามล่ะขอบคุณค่ะพอมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยามน้องหลับตาลงภาพยังคงติดตาบ่ลืม บางครั้งต้องเหงาเศร้าซึมพอคิดถึงอาย ยามความเหงาประดัง นั่งกอดเขาห้องไห้ ไกลห่างกันเพียงใดน้องยังบ่ลืม ต้องห่างกันไกลมาทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนะ นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รัก ว่ามีวันจากผู้ชายคนแรก ต้องห่างกันไกลหมดทั้งหัวใจน้องอยู่กับอาย จะเหงาเพียงใดแต่บ่มีใครได้ใจน้องนา นับแต่วันที่จากอายมาฝากกับฟ้าส่งใจไปเคียงข้าง รักบ่มีวันจางผู้ชายคนแรก รักบ่มีวันจาง ผู้ชายคนแรก ขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตลงไลน์ก่อนนะคะเด้อเดี๋ยวพบกันมือใหม่เนาะค่ะเนาะขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วก็ทุกการคอมเมนต์หรือว่า ทุกการแชร์เนาะค่ะเนาะขอบพระคุณหลายๆนะคะเด้ออย่าลืมกดติดตามช่อง พ่อแม่น้องอุ๋งอิงระเบิด Official นะคะแล้วก็หลายๆช่องที่ อยู่ข้างๆลาเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็ขออนุญาต ลงไลฟ์ก่อนนะคะ Good night ค่ะ